การเป็นสมาชิกกับ Uhas การเป็น Member กับ Uhas นั้นง่ายนิดเดียวครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายจากเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการช่วยซื้อขายสิทธิในการเข้าร่วมแข่งเทรด รวมไปถึงสิทธิในการเข้าร่วม Academy ของ Uhas ที่กรุงเทพด้วยนะครับ และสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ผมจะขอแบ่งวิธีการเป็น Member กับเราออกเป็น สอง แบบแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มที่ยังไม่เคยมีบัญชีเทรดกับทางโบรกเกอร์ XM แล้วก็ Exness แล้วก็คนที่มีบัญชีเทรดอยู่แล้วกับทางโบรกเกอร์ XM และ Exness ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีบัญชีเทรดมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น XM หรือ Exness คุณผู้ฟังสามารถที่จะเป็น member กับเราได้เลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ partner ของเรานั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไม่ชัวร์ว่าลิงก์ partner ของเราคืออะไร คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะดูได้ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังรับชมในช่องทาง YouTube หรือคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้ที่ ไลน์ at Uhas Thailand เพื่อขอลิงก์จากเราก็ได้เช่นเดียวกันครับและอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังกำลังจะเปิดบัญชีเทรดใน Broker Exness นะครับมันก็จะมีรหัสผู้แนะนำใช่ไหมครับคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเราต้องกรอกรหัสผู้แนะนำไหมถ้าหากว่าคุณผู้ฟังกดผ่านลิงก์แล้วตามหลักก็จะอยู่ใน partner ของเราแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์ว่าคุณผู้ฟังจะเป็น member กับเราแน่ๆนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะพิมพ์ตรงรหัสผู้แนะนำคำว่า U H A S หรือว่า Uhas ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการมั่นใจว่าบัญชีที่คุณผู้ฟังเปิดมานี้จะเป็น member กับเราอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคุณผู้ฟังเปิดบัญชีเทรดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ฟังก็เอาเลขบัญชีเทรดนั้นนะครับมาเชื่อมในระบบ member dot uhas dot com ของเรา เมื่อคุณผู้ฟังเชื่อมเสร็จเพียงแค่นี้ครับคุณผู้ฟังก็จะเป็น member กับเรา และคุณผู้ฟังก็จะได้รหัสสมาชิก เจ็ด หลักนั่นเองครับและสำหรับใครที่แบบมีบัญชีเทรดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น XM หรือ Exness ก็มีวิธีการเป็น member กับเราเช่นเดียวกันครับขออธิบายทีละโบรกเกอร์แล้วกันนะครับโบรกเกอร์แรก XM ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีบัญชีเทรดกับทางโบรกเกอร์ XM อยู่แล้ว คุณผู้ฟังสามารถที่จะกดลิงก์ Partner XM ของเรา เมื่อกดเข้าไปครับก็จะไปเข้าสู่หน้าเข้าสู่ระบบ เมื่อคุณผู้ฟังเข้าสู่ระบบผ่านลิงก์ของเรา คุณผู้ฟังก็ไปกดเพิ่มบัญชี แล้วคุณผู้ฟังก็เอาเลขบัญชีที่คุณผู้ฟังเปิดมาใหม่เนี่ยนะครับมาทำการเชื่อมในระบบ เพียงแค่นี้คุณผู้ฟังก็จะเป็นสมาชิกกับเราแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีบัญชีกับทาง Broker Exness แล้วนะครับ อยากที่จะเป็น Member กับ Uhas ทำอย่างไร วิธีการเข้าร่วมเป็น Member กับ Uhas ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นติดต่อทาง Broker Exness ครับ โดยกดเข้าไปที่ช่องแชทครับ มันก็จะมี robot เข้ามาตอบคุณผู้ฟังใช่ไหม เราไม่ต้องคุยกับ robot ครับ เราสามารถที่จะพิมพ์แชทคำว่าคุยกับเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามา เราก็จะมีpattern แจ้ง support ว่าต้องการเข้าร่วมเป็น partner กับ Uhas โดยรหัสสมาชิกชื่อว่า Uhas แต่ถ้าทาง support ทาง Exness แจ้งกลับมาว่าขอลิงก์ partner ที่เราจะต้องการที่จะไปอยู่ใน partner ได้ไหม เราก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ใน ไลน์ หรือว่าสามารถที่จะติดต่อขอแอดมินในการขอลิงก์ partner ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ว่าลิงก์ partner ของ Uhas นั้นเลขอะไร แต่ก็มีบางกรณีครับที่ติดปัญหาทางของ Exness ที่เขาไม่สามารถที่จะอธิบายได้ ในการที่จะมาอยู่ใน partner กับ Uhas ไม่สามารถที่จะมาอยู่กับ Uhas ได้ มีวิธีเดียวที่เราสามารถที่จะมาเป็น member กับ Uhas ได้ก็คือ เราสามารถที่จะกดเปิดบัญชีใหม่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือให้เรานั้นกดสร้างบัญชีใหม่ กดในการสร้างบัญชีใหม่เขาก็จะมีข้อห้ามว่าห้ามใช้อีเมลเดิม เราก็เปลี่ยนอีเมลในการสมัครใหม่ครับ แต่เรายังใช้เบอร์เดิมในการสมัครได้ เมื่อเราสมัครเรียบร้อย เราก็เอาเลขบัญชีใหม่นั้นมาเชื่อมในระบบของ Uhas นั่นเองครับ เมื่อเชื่อมระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเป็น Member กับเราได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังติดขัดปัญหาในส่วนใดสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยนะครับ เรามีแอดมินคอยช่วยเหลือคุณผู้ฟังตลอด เจ็ด วันเลยทีเดียวไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ถ้าหากว่าติดปัญหาในส่วนใดสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ at Uhas Thailand หวังว่าเราจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ